น้องมาหาเกี่ยวหญ้ามื้อนี้ เห็นหน่อโจดมันเกิดตามธรรมชาติ เกิดเอง บ่ได้ปลูกบ่ได้หยัง สิหาเบิ่งว่ามีบ่ สิหาให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ สิมีบ่หน่อโจด เอาไปต้มแจ่วก็ได้ แกงก็แซ่บ บ่มีก่อน หักก่อน หักก่อน โอ้ แก่บ่ เอาอีก โอ้ คือหกแท้ สิหักเนี่ย ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ พอได้อยู่ ว่าสิมี เราพอได้เติมกัน พี่น้อง สิพามาเบิ่งกอนี่อีกเด้อ ว่าสิมีบ่ อยู่ข้างสระ โอ้ มีตัวนี้พี่น้อง มีอยู่ โอ้ ใหญ่ด้วยนี่ หาก่อน นี่ ใหญ่ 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 วางไว้ก่อน นี่อีกอันหนึ่ง นี่ เดี๋ยวเด้อ หาอีก โอ้ นี่มีอยู่นี่ บ่ค่อย มันเป็น นี่ ได้อีกแล้ว ไหนดูดิ แม่นบ่ เออ นี่ก็แม่น นี่ ได้อีกแล้ว หาตะกี้ โอ้ นี่ก็แม่น นี่ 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 ได้อยู่ ได้อยู่ หมานอยู่ หมานอยู่ ตัดเอา ตัดเอาไปดิ สิพาไปเบิ่งกอนี่อีกเด้อพี่น้อง สิมีบ่ พอได้บ่ เติมกัน อู้ มีอยู่ มีอยู่ ใหญ่ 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 เดี๋ยวหักก่อน นี่ พี่น้อง ใหญ่บ่ หน่อโจด หน่อโจด มีบ่บ้านพี่น้อง นี่บ่ นี่บ่ เออ นี่ ยาวๆ งาม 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 หมาน หมานอยู่มื้อนี้หมาน มาเกี่ยวหญ้าก็ได้ หน่อโจดแถมอีก คือบ่เห็น หมดแล้วมั้ง หมดแล้ว บ่มี บ่มี นี่ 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 ว่าแต่บ่มี มีอยู่ ไปหาทางคนอีก ได้เติมกัน นี่ไง
สาม สอง
นี่บ่ นี่เด้อ สิพามาหาอีกกอนี่เด้อพี่น้อง อู้ย ใหญ่ขนาดเบิด ใหญ่ ใหญ่ อู้ โอ้ย บักใหญ่เลย บักใหญ่เลย พี่น้องเอ้ย หมาน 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 หมานอยู่ หมานอยู่ เบิดแล้วบ่ จั่งใด๋สิอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ขอหาอีกก่อน จ้า น้องอัปเดตหาหน่อโจดมื้อนี้ได้เด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งนี่ หญ้าก็ได้ หน่อโจดก็ได้ มีแต่หน่องามๆ เฮ็ดจั่งใด๋กินหน่อนี่เนาะ แกงหรือว่าสิต้มแจ่วน้ำพริกกะปิก็ได้ โจดแซ่บ บ้านเฮา หน่อไม้ธรรมชาติ เกิดเอง บ่ได้ปลูก ไม้โบราณ นี่เด้อ อ่อนดี นี่ โอ้ย ปอกบ่ได้เด้อ คานเครื่องมือ เอาสิปอกให้เบิ่ง นี่แหละจ้ะ ส่ำนี้แหละ จ้า ขอบคุณหลายๆ ที่รับชม สวัสดี